أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็เจอกันอีกครั้งนะครับ วิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้นะครับก็ให้นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมานะครับ สำหรับ ครั้งที่แล้วนะครับ เราเรียนถึงการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ นายครูก็มีแบบฝึกหัดให้นะครับหน้า 90 91 นะครับ ก็มี เพื่อนๆของเราบางคนนะครับที่ส่งมาแล้วนะครับ ก็ฝาก คนที่ยังไม่ส่งนะครับ ก็ให้ทำส่งมาด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้ เรามาเรียนเรื่องใหม่นะครับครั้งที่แล้วหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ส่วนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 7 8 นี้ครูจะข้ามไปก่อนนะครับ เพราะมันเป็นส่วนมากจะเป็นการปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นการบริหารร่างกาย การเล่นเกมและการเล่นกีฬาพื้นฐานนะครับ สามหน่วยการเรียนรู้นี้ครูจะข้ามไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดโอกาสดีเราได้มาเรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้ปฏิบัติกันนะครับ แต่สมมติว่าไม่ได้ มาเรียนที่โรงเรียนหรือเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับ บางทีครูจะให้นักเรียนทำคลิปถ่ายคลิปมาอย่างเช่นเดาะบอลหรือตีวอลเลย์บอลบางเนี้ย ก็ให้ส่งคลิปมานะครับ เดี๋ยวครูจะสั่งอีกทีนะครับดูเหตุการณ์ก่อน ถ้าเกิดได้มาที่โรงเรียนเราก็จะมาปฏิบัติที่โรงเรียนนะครับ คือ นะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ 163 เลยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ163 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาก่อนเตรียมพร้อมเลยนะครับ นะครับ เรามาดูนะครับ เรื่องการเสริมสร้างและทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ก็ มีอยู่ตัวชี้วัดเดียวนะครับ คือก็หนึ่งนะครับ ทดสอบและปรับปรุง สมรรถภาพ ทางกายตามผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ บนหน้า163 เลยนะครับ เรามาดูความหมายก่อนนะครับ สมรรถภาพทางกายก็หมายถึงนะครับ สภาพความสามารถและ ความพร้อมของร่างกายในการออกแรง ปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆได้ตามความต้องการนะครับ เรามีองค์ประกอบ ของสมรรถภาพทางกายมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับอันที่หนึ่งนะครับ ความแข็งแรงนะครับหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายนะครับที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ครับต้องขอมาอัพด้วยครับพอดีโทรศัพท์เข้ามานะครับ เอาต่อเลยนะครับ องค์ประกอบแรกคือความแข็งแรงนะครับก็คือความพร้อมของร่างกายที่สามารถใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆออกแรงกระทำนะครับต่อวัตถุในการปฏิบัติกิจกรรมได้ดีนะครับ เรามาดูอันที่สองนั่นก็คือความทนทาน คืออะไรครับ คือความพร้อมของร่างกายที่สามารถออกแรงปฏิบัติกิจกรรมหรือ ทำงานได้เป็นระยะนานๆนะครับ นี่เอาขึ้นอยู่กับความฟิตของเราคือความฟิตของเรานะครับ ว่าจะถึงเมื่อเล่นบอลว่าจะเล่นได้กี่นาที บางคนก็ท้ายๆเกมก็หมดแรงนะครับแสดงว่าไม่มีความทนทานนะครับ มาดู องค์ประกอบที่3คือความคล่องแคล่วว่องไวครับคือสภาพความพร้อมของร่างกายในการ ปรับเปลี่ยนหรือยืดหยุ่นกล้ามเนื้อเพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ การเล่นกีฬา ก็มีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ถ้าเกิด ช้าอืดแบบนี้ก็ ไม่ทันเพื่อนนะครับ เอาเรามาดู4นะครับความเร็วนี่ก็สำคัญนะครับก็คือความพร้อมของร่างกายที่สามารถ เคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานโดยมีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไป ยังอีกที่หนึ่งด้วยระยะเวลาที่สั้นนะครับ คนที่มีความเร็วในการเล่นกีฬานี่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับ ดูอันที่5นะครับความอ่อนตัวก็คือหมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการปรับสภาพ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อที่มีการยืดหยุ่นเพื่อตอบสนอง การปฏิบัติกิจกรรมหรือทำด้วยท่าทางต่างๆนะครับได้อย่างเหมาะสมและกลมกลืนนะครับ อันที่6การทรงตัวนะครับมีคือความสามารถในการควบคุมและบังคับ ท่าทางในขณะเคลื่อนที่ในขณะเคลื่อนไหวปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆด้วยท่าทางที่มั่นคงนะครับ อันที่7พลัง หมายถึงสภาพความพร้อมของร่างกายในการออกแรงผลักดันวัตถุ หรือยกให้เคลื่อนที่นะครับ เอาเรามาดู กิจกรรมเสริมสร้างทางกาย ครับกิจกรรมเสริมสร้างทางกายมีอะไรบ้างเรามาดูนะครับหน้าที่164นะครับให้ดูตามมาเลยนะครับ การเสริมสร้างสมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเกิดความแข็งแรงนะครับมีสุขภาพดีนะครับและก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งสามารถกระทำได้โดยปฏิบัติกิจกรรมที่เสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายมีอะไรบ้างเรามีท่าทางอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขานะครับ เรามาทดสอบเรามาสามารถสร้างได้นะครับ สร้างความแข็งแรงของร่างกายโดยการนั่ง ยืนนั่งนะครับ ดูตามรูปได้เลยครับตามรูปเนี่ย ยืนงอเข่านะครับ ยืนตรงมือวางเหนือเข่าทั้งสองข้างและย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับค้างไว้ประมาณ20วินาทีนะครับ แล้วก็ยืนตรงทำแบบนี้ 10-20 ครั้งนะครับ ทำบ่อยๆก็ทำให้ กล้ามเนื้อขาแข็งแรงนะครับนี่ท่าแรกนะครับ นักเรียนหัดทำนะครับ เดี๋ยวมาโรงเรียนเดี๋ยวก็ให้มาทำ เอาต่อไป ท่าที่สองคือยืนเตะเท้า ยืนเตะเท้านะครับ ก็ยืนตัวตรงนะครับเท้าซ้าย ไปข้างหน้าสูงกว่าระดับไหล่นะครับเตะเท้าซ้ายไปด้านหน้าคือยกเท้าดูในรูปในรูป ในโทรศัพท์ของนักเรียนนะครับที่ในวิดีโอของครูนะครับ ยืนตรงแล้วก็ยกเท้าแตะปลายมือนะครับ นี่เป็นการ สร้างกำลังขาได้เหมือนกันนะครับทำสลับกันนะ 5-6 ครั้งนะครับแต่ละข้างนะครับ มาดูความว่องไวความคล่องแคล่วว่องไวนะครับวิ่งสลับฟันปลานะครับ เนี่ยเวลาซ้อมบอลนี่ก็จะวิ่งสลับฟันปลาในกับกรวยนะครับเวลาครูให้ทำนักเรียนต้องทำนะครับเป็นการเสริมความคล่องแคล่วว่องไวนะครับเวลาเล่นในสนามจริงๆนะครับ เนี่ย วิ่งสลับฟันปลาก็วิ่งอ้อมกรวยที่วางไว้กันพอประมาณนะครับ10 อันโดยวิ่งอ้อมกรวยให้ ครบทุกกรวยนะครับ เรามาดูท่าต่อไปวิ่งแตะพื้น นี่ จัดทีม2ทีมวิ่ง ระยะ10 เมตร ก้มแตะนะครับ
12 2 12
อันที่3ความอ่อนตัวความอ่อนตัวนะครับ โดยความอ่อนตัวก็3หน้า164นะครับ นอนแอนหลังก็นอนคว่ำเหยียดขาตรงมือประสานไว้ที่ท้ายทอยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนจับเท้า ให้ติดอยู่กับพื้นติดอยู่กับพื้นนะครับเงยหน้ายกขึ้นแอนหลังศีรษะสูงขึ้นแล้วกลับมานอนท่าเดิม ทำแบบนี้เซตละ10 ครั้งแล้วก็เปลี่ยนนะครับ
12
นี่ความอ่อนตัว อันที่4การทรงตัวการทรงตัวนะครับ
ส่วน ส่วน ส่วนต่อไป
ยืนขาเดียวทรงตัวก็เอามือเท้าเอวยืนตรงนะครับมือเท้าเอวนำเท้าข้างที่ไม่ถนัดยกไปแตะด้าน
สร้าง
ในของขาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ
ตัวชักกันเนาะ
ยืนประมาณค้างไว้ประมาณ10 วินาทีนะครับสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวานะครับนับ1 ถึง 10แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ
นี่เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดินทรงตัวนะครับ
Sao thế
เอา เดินตรงเดินไปข้างหน้าเอาหนังสือไว้
sao?
บนหัวนะครับ เดินไปมาสัก10 เมตรนะครับอย่าให้หนังสือหล่นนะครับ นักเรียนฝึกนะครับ อันที่5นะครับอันสุดท้ายก็ความแข็งแรง ทนทานของกล้ามแขนนะครับ
Sebelum sebelum
หรือท่าแรกการโหนราวนะครับนี่เราทำกันประจำนะครับเดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนเดี๋ยวก็ให้มาโหนราวที่สนามหญ้า นะ การทดสอบสมรรถภาพทาง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับก็ให้นักเรียนทำ ของเก่าให้ส่งมาให้ครบทุกคนก่อนนะครับ ก็ครูก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์